วันนี้เราจะมาทำนายเกี่ยวกับ ความรักในช่วงนี้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานนะครับ นึกถึง องค์พญาสุบรรณนะครับ แล้วก็ขอคำแนะนำจากท่านนะครับ ว่าความรักของเราในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ มาดูกันครับ ครับสำหรับคำทำนายนะครับ ดวงความรักในช่วงนี้นะครับ ต้องเรียกว่าหวานนะครับ หวานที่เรียกว่าน้ำต้มผักยังหวานนะครับ แต่เพียงแต่ว่าในเรื่องของความรักเนี่ยมันมีแค่เรื่องของความรัก มันยังไม่เพียงพอนะครับ มันอาจจะมีเรื่องอื่นๆด้วยนะครับทำให้ความรักของท่านโดยรวมมันดูมีปัญหา นะครับ เพราะความรักอย่างเดียวมันไปไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องของสภาพครอบครัว หรือว่าความพร้อม หรือว่าเป็น status ในปัจจุบัน เพราะว่าอาจจะมีเป็นไปได้ว่าเราอาจจะยังไม่ใช่ เราก็อาจจะมีคนของเราแล้ว หรือเขาอาจจะมีคนของเขาแล้วนะครับ เป็นรักที่อาจจะเป็นรักสามเศร้า หรือว่ารักซ้อน หรือว่าคบซ้อนได้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้คือความรักที่ สวยหอมหวานในด้านของความรัก แต่เรื่องอื่นเนี่ยมันยังไม่พร้อมทำให้ความรักเราอาจจะมีปัญหา นะครับ ก็อันนี้คือสภาพความรักของเราในช่วงนี้นะครับ ก็ต้องอดทนแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ แล้วก็ต้องประเมินให้ครบรอบด้านเนาะเพราะว่าความรักอย่างเดียวมันก็อาจจะทำให้เราไปไม่รอดนะครับ ก็ดูหลาย ๆ ด้านแล้วก็ประเมินนะครับ แล้วก็รักตัวเองให้มาก ๆ ครับผม